ปากดีก่อนแข่ง
มาเลยครับ ตารางการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่สองมาแล้วนะครับ
เริ่มกันเลย วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง
หรือง่ายๆคือคืนวันศุกร์นั่นแหละ เวสต์แฮมเจอเชลซีไม่ค่อยอยาก
ดู
แล้วก็ต่อด้วยเลยวันเสาร์ยาวๆมาเลยนะตั้งหกโมงครึ่งหรือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แมนซิตี้เจอสเปอร์โอ้โหคู่นี้โคตรมันว่ะ แล้วก็ยาวมาเลยนะจนสุดห้าทุ่มครึ่งอาร์เซนอล
เจอลีดส์ก็ไม่ค่อยน่าดู
แต่คู่ที่เดือดเลยและมันที่สุดก็คือวันอาทิตย์ แมนยูเจอฟูแล่มส่วนที่เหลือก็ตามนี้เลยนะเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะแต่ผมบอกเลยว่าแมนยู ตบฟูแล่มคาบ้านแน่นอนโอเคนะ